เอาอย่างอยู่ในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ โดยท่านรองผู้ว่ากระบี่นะคะ ก็ได้นำคณะทำงานค่ะ ไปลงพื้นที่วิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุบนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข44สายอ่าวลึกหินโงกอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ค่ะ โดยนายภาสกรบุญยลักษณ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะมอบหมายให้นายส้มชายห้านผักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดอุบัติเหตุทางถนนค่ะบริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข44ถนนอ่าวลึกหินโงกหมู่กาวบ้านนาส่วนตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจากกรณีการเกิดอุบัติเหตุใหญ่แรกวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาค่ะครั้งนั้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยแอดมิดไป4คนเสียชีวิต1รายแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เป็นประธานการประชุมคณะทำงานวิเคราะห์สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกระบี่เพื่อจะได้หารือแนวทางการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนโดยมีนายซ่อนรักรงนายอำเภอปลายพระยาพร้อมด้วยผู้แทนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่สำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่แขวงทางหลวงพังงาแขวงทางหลวงกระบี่แขวงทางหลวงชนบทกระบี่อบจ.กระบี่คปภ.กระบี่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขากระบี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ประชุมกันนะคะที่ห้องประชุมที่ทำการปกครองอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับโดยคณะทำงานได้ร่วมกันวิเคราะห์นะครับข้อมูลอุบัติเหตุใหญ่จากข้อมูลในพื้นที่เกิดอุบัติเหตุนะครับนั่นไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยโรงพยาบาลตำรวจนะจากการชำเละตัดแต่งและก็แปรรูปทุกก้อนจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็บริษัท CP นะครับหน้านี้นี่มันเกี่ยวข้องหลายอย่างเลยนำปัจจัยเสี่ยงมาเช่นด้านคนด้านพาหนะด้านสิ่งแวดล้อมรวมถึงการเยียวยาให้การช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุนะครับจากรถเนี่ยวิเคราะห์สาเหตุเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ทางนี้แฝงทางหลวงกระบี่จะดำเนินการติดป้ายเตือนความเร็วสัญญาณไฟกระพริบในช่วงทางขึ้นเนินทางข้อความร่วมมือนะครับบริษัท CPF ประเทศไทยนี่นะครับได้ปรับเปลี่ยนทางเข้าออกของโรงงานซึ่งอยู่ในจุดที่เป็นจุดเนินรุ่งวิสัยทัศน์ในการมองระยะสั้นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุประกอบกับถนนสายดังกล่าวนะครับด้วย น่ากลัวนะ
ค่ะ